การยิงแอดแบบ Conversion และมากำหนดค่าด้วย เอ พี ไอ เนี่ยก็จะทำให้เรายิงแอดได้แม่นขึ้นเหมือน sniper เลยนะครับ โดยที่เราสามารถเอาไปยิงแอดโปรโมชั่นหาลูกค้าเก่าได้ หรือก็หรือว่าเอาไปยิงแอดแบบ Lookalike ก็ได้นะครับ หรือก็คือการการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกัน และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไปสร้างคนที่คล้ายกับคนที่ซื้อของเราแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้มีโอกาสสูงขึ้น ถูกไหมครับ ปกติแล้วเนี่ย เมื่อเรายิงแอดเข้า sale page เนี่ย เมื่อลูกค้าเข้ามา Pixel ก็จะเก็บข้อมูลไว้ใช่ไหมครับ อพอ iOS สิบสี่จุดห้า เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ยทำให้มันเกี่ยวข้องกับความเป็นส่วนตัวเนาะทำให้ Facebook เนี่ยเข้าถึงข้อมูลของคนเหล่านั้นไม่ได้นะครับ ทางนี้เนี่ย Facebook ก็เลยแก้ไขปัญหาด้วยการทำตัว เอ พี ไอ Conversion ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้จับข้อมูลได้โดยใช้ข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์แทนนะฮะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นทางออกให้เรายิงแอดได้แม่นขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ โดยโครงสร้างของมันเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ ก็จะประกอบด้วยเมื่อเรายิงแอด sale page นะครับ มันก็จะไปที่ Pixel แต่ตอนนี้เนี่ย Facebook มี Conversion เอ พี ไอ มาด้วยนะครับ ทุกอย่าง Pixel และ Conversion เอ พี ไอ ก็จะส่งข้อมูลไปที่ Facebook Business Manager ของเรานะครับ เพื่อที่เราจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปยิงแอดต่อในอนาคต หรือว่าเราไปยิง Conversion นั่นเองนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการสร้างโฆษณาใน Facebook Business นะครับ สองเนี่ยก็คือการสร้าง Pixel และนำไปติดตั้งใน Sale Page ของ Gosell นั่นเองนะครับ มาเริ่มกันเลย ก็จะมาอยู่ที่หน้าแรก และให้ไปที่เมนูด้านบนครับ เมนู เก้า จุด เราก็เลื่อนลงมาคลิกที่โฆษณาครับ ก็จะมาเจอกับหน้าโฆษณา หน้าตั้งค่าโฆษณาของ Facebook นะครับ เราจะมาสร้างบัญชีโฆษณากันนะครับ ไปที่มุมซ้ายบนกดสร้างครับ ปุ่มเขียว มาที่หน้าสร้างแคมเปญนะครับ วันนี้เราจะเลือกเป็นแคมเปญยอดขายนะครับ เป็นอันบนสุดเลย เพราะว่าจะเราจะต้องเชื่อมกับ Pixel ของ Facebook ด้วยนะครับ ต่อไปก็เลือกดำเนินการต่อครับ เพื่อที่จะสร้างแคมเปญ หน้านี้นี่กดแคมเปญยอดขายแบบสร้างเองครับ ดำเนินการต่อครับ ก็จะมาที่หน้าสร้างแคมเปญเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้านี้จะเป็นตั้งค่าแคมเปญครับ ขั้นแรกเลย เราก็จะไปตั้งชื่อแคมเปญกันครับ โอเค ต่อไปนะครับ ตรงนี้ข้างตรงล่างสุดนี้ครับงบประมาณแคมเปญหรือที่เรียกว่า ซี บี โอ นะครับ เราสามารถมาตั้งค่าได้ว่าจะใช้วงเงินต่อแคมเปญที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอปิดไปก่อน เราจะสร้างกันแบบ เบสิกก่อนนะครับ กดถัดไป ในส่วนที่สองครับ ในส่วนของชุดโฆษณาครับ เราจะมาตั้งชื่อของชุดโฆษณากัน เราใช้เป็น target pixel นะครับ ในส่วนของ conversion ครับ นี้เราจะเลือกเป็นเว็บไซต์นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ เซลเพจ ในการเชื่อมต่อ เป้าหมายประสิทธิภาพก็เลือก default นะครับ แล้วต่อมาก็ ตอนนี้เรายังไม่มี Pixel เนาะ เราก็จะต้องมาสร้าง Pixel กันก่อน กดสร้าง Pixel นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อ Pixel กัน จะเป็น เอฟ บี con ศูนย์หนึ่ง กดสร้างครับ อันนี้เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปตั้งค่า Pixel กันครับ ไปที่ด้านซ้ายนะครับ กดที่แถบเครื่องมือทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่แถบตัวจัดการเหตุการณ์ครับ ก็จะไปที่หน้าของตัวจัดการเหตุการณ์เนาะ ตรงนี้เราปิดไป แล้วก็ไปด้านซ้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปที่แหล่งข้อมูลนะฮะ นี่ก็จะเป็น Pixel ที่เราสร้างไว้นะครับ นี้เราจะเลือก Pixel ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้เนาะ ไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็เราจะคัดลอกเลข Pixel นี้นะครับ ไปไว้ที่ เซลเพจ ของเรานะครับ โอเค เราจะไปที่ เซลเพจ ของ Gosell กัน ไปที่ตั้งค่า Social และ เอส อี โอ นะครับ เลือกในส่วนของ Facebook แล้วก็นำ Pixel มาวางไว้นะครับ กดบันทึก จะขึ้นสำเร็จนะครับ ต่อไปก็กลับมาที่ เซลเพจ มาที่ส่วนของตั้งค่า แล้วก็มาเลือกที่ เอ พี ไอ Gateway Conversion ที่มีอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะไปสร้างโทเค็นกันเข้าถึงกัน กดสร้างได้เลยครับ จะได้โทเค็นมานะครับ กดคัดลอก แล้วก็กลับไปที่ เซลเพจ ของเรา ไปที่ตั้งค่า Social เอส อี โอ แล้วก็มาดูในส่วนของ Conversion เอ พี ไอ ติ๊กเปิดนะครับ แล้วก็นำโค้ดมาวาง นำโทเค็นมาวาง แล้วกดบันทึกครับ แล้วก็กลับมาหน้าตั้งค่า Pixel อีกครั้งนะครับ ต่อไปเราจะมาทดสอบเหตุการณ์กันครับ แล้วก็ไปที่คัดลอกโค้ดที่เราจะ test นะครับ กลับไปที่หน้า Pixel ของเรานะครับ ไปที่ตั้งค่า Social and เอส อี โอ นำโค้ดมาวางที่ช่องนี้ครับ กดบันทึก เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเซลเพจกัน อลองเลื่อนดู นี่ก็จะขึ้นเหตุการณ์แล้วนะฮะ เพจดูเพจสามวินะครับ ดูเนื้อหาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ scroll scroll หน้าเพจนะครับ เดี๋ยวเรามากดปุ่มกันนะครับ เดี๋ยวเรากดปุ่มสั่งซื้อสักปุ่มหนึ่งนะครับ ปุ่มโทรครับ ปุ่ม Messenger กลุ่ม TikTok นะครับ อ่า แล้วก็กลับไปที่หน้าทดสอบ Pixel เมื่อกี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาตามที่เรากดเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นตามนี้เลยครับ แสดงว่าเหตุการณ์เราทำงานปกตินะฮะ ตรงนี้เราก็โอเคแล้ว อีก step หนึ่งนะครับ หลังจากเราทดสอบ Pixel แล้วเนี่ย เราอย่าลืมกลับมาลบโค้ดออกนะครับ ที่สำคัญเลยสำคัญที่สุด ต้องมาลบโค้ด test event ออกนะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ เพื่อให้ Pixel เราได้จับข้อมูลที่แท้จริงนะครับ ที่ไม่ใช่ข้อมูลที่เรากดทดสอบเมื่อสักครู่นี้ ครับ ต่อไปหลังจากสร้าง Pixel หลังจากเมื่อกี้แล้วเนี่ย เราจะต้องมาเปิดสิทธิ์ Pixel ให้เข้ากับบัญชีโฆษณาของเราด้วยนะครับ เราก็จะไปที่ส่วนของด้านซ้ายมือครับ ไปที่แถบของตั้งค่าธุรกิจนะครับ กลับมาในส่วนของที่มาของข้อมูลนะครับ เลือก Pixel ก็เลือก Pixel ที่เราจะใช้นะครับ เลือกดูว่า Pixel ที่เราติดแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันจะขึ้นสีเขียวนะครับ ถ้ายังไม่ติดเราก็เป็นสีแดง อ่า จะใช้ Pixel ที่เราใช้ได้นะครับ ส่วนนี้กดเชื่อมสินทรัพย์ที่เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็เพิ่มสินทรัพย์ เพิ่มไปที่บัญชีแอดที่เราจะใช้ยิงนะครับ กดเรียบร้อยนะครับ เท่านี้ก็บัญชีก็จะไปอยู่ที่ Pixel นะครับ ก็จะไปอยู่ในบัญชียิงแอดของเราแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กลับไปที่หน้ายิงแอดของเรานะครับ ตั้งค่าโฆษณากลับไปที่ไปที่ส่วนของ conversion ครับ เลือกเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ยจะมี Pixel ที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป้าหมายประสิทธิภาพตั้งเป็น default นะฮะ หรือจะเลือกอื่นๆก็ได้ Pixel นะครับ ก็จะเป็น Pixel ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้ หรือมี Pixel อื่นๆ ก็สามารถเลือกใช้ได้เหมือนกันนะครับ เหตุการณ์ Conversion อันนี้ผมจะใช้เป็นการซื้อนะครับ เพื่อที่จะรีหาลูกค้าที่ซื้อ ยิง Conversion ไปหาลูกค้าที่ จะมีโอกาสซื้อของเรานะครับ ในส่วนนี้คือ Conversion เนี่ยจะต้องมีการทำงาน สำหรับการซื้อเนี่ยโดยปกติแล้ว Facebook ก็จะนับการทำงานตั้งแต่ ห้าสิบ ครั้งขึ้นไปนะครับ Conversion ถึงจะทำงานได้ปกติ ถึงจะเริ่มทำงานได้นะครับ แนะนำว่า ห้าสิบ Conversion ขึ้นไปนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็น งบประมาณและการกำหนดเวลานะครับ ส่วนนี้ก็เขาตั้งไว้ default ที่ หกร้อย นะครับ นี่ผมใช้เลขนี้เลย แล้วก็การกำหนดเวลาครับ เราก็จะเลือกเวลาการทำงานของโฆษณาได้ หรือเราจะกำหนดกรอบเวลาให้มันก็ได้ว่าเราจะให้เวลามันไปหยุดที่วันไหนเวลาไหนนะครับ ก็เลือกได้เหมือนกัน อันนี้เราจะใช้เป็น ตามนี้เลยนะครับ เราจะตั้งเป็น หกโมงเย็น โอเค ส่วนต่อไปเป็นส่วนของกลุ่มเป้าหมายครับ นะตอนนี้ก็สามารถเลือกตำแหน่งได้ เลือก พื้นที่ของการโฆษณาได้นะครับ ช่วงอายุเนี่ย อันนี้ผมจะเลือกเป็น ยี่สิบห้า สมมุติแล้วกัน ส่วนเพศ อันนี้เลือกเป็นทั้งหมดไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็การกำหนดเป้าหมายแบบละเอียดเนี่ยก็เลือกได้ไม่เลือกก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นภาษาครับ ภาษาเหล่านี้ผมใช้เป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ตำแหน่งการจัดวาง ส่วนนี้เนี่ยก็จะเลือกเป็นแนะนำนะครับ ที่เขาแนะนำไว้เลย หรือเราจะเลือกเป็นแบบที่กำหนดเองก็ได้ ถ้าเกิดลูกค้าเรา ไม่ได้อยู่ในแพลตฟอร์มที่ที่ Facebook วางมาให้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นมือถืออย่างเดียวหรือเดสก์ท็อปก็ได้ แพลตฟอร์มก็จะมีทั้ง Facebook ไอ จี Audience Network แล้วก็ Messenger นะครับ ถ้าเราไม่ใช้อันไหนก็ปิดก็ได้ จะได้ไม่เปลืองค่า ad อันนี้เราจะแนะนำ นี่ผมแนะนำว่าเปิดไปทั้งหมดก่อนนะครับ เพื่อที่ให้ Facebook มันนำส่งได้สูงที่สุด โอเคครับ ต่อไปกดถัดไปครับ ส่วนที่สามเป็นส่วนของ ตั้งค่า ad นะครับ ตั้งค่าโฆษณา นี่เรามาตั้งชื่อโฆษณากันครับ แล้วก็เลือกเพจ ที่เราจะใช้โฆษณา ต่อไปเราจะไปสร้างโฆษณานะครับ หรือว่าจะใช้เป็นโพสต์ที่มีอยู่แล้วก็ได้ อ่านี่จะทดสอบให้ดูนะครับ ว่าถ้าเรามีโพสต์อยู่แล้วเนี่ย เราจะทำงานยังไง ไปที่เลือกโพสต์นะครับ ในส่วนของชิ้นโฆษณาเลือกโพสต์ ก็เลือกโพสต์ที่เราโพสต์ไว้ในเพจนะครับ กดดำเนินการต่อ นี่นะครับ โพสต์ก็ที่เราโพสต์ที่อยู่ในเพจเนี่ยก็จะมาโผล่ที่หน้าแอดของเรานะครับ โดยที่เราสามารถเพิ่มปุ่มการดำเนินการได้ เพิ่มเพลงได้ อ่า นี่เราก็อาจจะใส่ลิงก์เซลเพจของเราเข้าไปนะครับ กดอัปเดตโพสต์นะครับ นี่สังเกตดูตัวอย่างนะครับ ก็จะขึ้นได้แบบด้านขวานี้เลย กดเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อที่เข้าไปที่ลิงก์เซลเพจนะครับ หรือเราจะใช้วิธีการสร้างตั้งค่าโฆษณาอีกแบบหนึ่งก็คือสร้างโฆษณาใหม่นั่นเอง สร้างโฆษณาก็จะเลือกมาในส่วนของการเพิ่มสื่อครับ เพิ่มรูปภาพ อันนี้เนี่ยผมเลือกเป็นเพิ่มภาพที่มีอยู่แล้วนะครับ กด next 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 อย่างเดียว ส่วนของข้อความนะครับ อันนี้ก็วางได้ปกติ ส่วนข้อความพาดหัว แล้วก็ปุ่มกระตุ้นการทำงานนะครับ ก็นี้ก็เลือกเป็น default ได้ก็ได้นะครับ หรือจะเลือกเป็นสั่งซื้อตอนนี้ก็ได้ในส่วนของปลายทางเนี่ยเราก็เอาลิงก์เซลเพจของเรานะครับมาวางนะครับ ส่วนเสริมของเบราว์เซอร์เนี่ยอันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเป็นโทรก็ได้นะครับ เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราลงไป หรือเป็น WhatsApp ก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นไม่มีแล้วกัน โอเค เท่านี้นะครับก็จะเรียบร้อยแล้วสำหรับการตั้งค่าโฆษณาของ Facebook Conversion นะครับต่อไปเนี่ยก็จะกดเผยแพร่โฆษณาเพื่อให้ระบบประมวลผลแล้วก็นำส่งต่อไปนะครับ กดเผยแพร่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะรอมันขึ้นว่ากำลังเผยแพร่นะครับ ได้นะครับ เผยแพร่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ